กล้วยไม้เป็นพืชวงศ์ใหญ่ที่มีดอกสวยงาม มีความหลากหลายทั้งสีสัน ลวดลาย ขนาด รูปทรง และกลิ่น เรียกได้ว่าเป็นพืชดอกที่มีความหลากหลายมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง มีมากกว่า 800 สกุล พบในธรรมชาติมากกว่า 20,000 ชนิด ด้วยความสวยงามและความหลากหลายทำให้กล้วยไม้เป็นที่นิยมไปทั่วโลก มีการปรับปรุงสายพันธุ์โดยการผสมข้ามชนิดข้ามสกุลมากกว่า 30,000 คู่ผสม ทำให้กล้วยไม้มีความสวยงามและหลากหลายมากยิ่งขึ้น มีความนิยมกันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหลืองจันท์เป็นกล้วยไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง ออกดอกในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม เป็นพันธุ์กล้วยไม้พื้นเมืองที่นิยมกันมาก เป็นกล้วยไม้สกุลหวาย พบทั่วไปในป่าแถบจังหวัดจันทบุรีและตราด โดยพบเกาะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ แต่ไม่ได้ดูดน้ำเลี้ยงหรือแย่งอาหารเหมือนอย่างพวกกาฝาก เพียงอาศัยเกาะอยู่เท่านั้น เพราะเป็นกล้วยไม้ที่มีระบบรากเป็นรากอากาศ ออกดอกเป็นช่อทั้งต้น ดอกบานทนนาน ออกดอกปีละครั้ง ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม กลีบดอกสีเหลืองสดเป็นมันด้านนายสราวุธกองแก้ว รองประธานกลุ่มอนุรักษ์กล้วยไม้ไทยบ้านวังตัก ได้กล่าวว่าจากการจัดงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดที่ผ่านมา ถึงจะยังเป็นการเริ่มงานเล็กๆ แต่ก็ประสบความสำเร็จได้สร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์กล้วยไม้ไทยบ้านวังตักและจากนั้นมีการพัฒนาขยายสายพันธุ์กล้วยไม้ เกิดการเรียนรู้ที่จะพัฒนาขึ้น และกล่าวถึงทิศทางของกล้วยไม้ในจังหวัดตราดในอนาคตข้างหน้า น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น ประกอบกับการเปิดตลาดการค้าเสรีเศรษฐกิจอาเซียน ทำให้เกิดตลาดในภูมิภาคนี้มากขึ้นในอนาคตข้างหน้า
จุดเด่นของ กล้วยไม้ในจังหวัดตราดเนี่ยคือเป็นกล้วยไม้เฉพาะถิ่น ที่มีอยู่ แค่ไม่กี่จังหวัดที่ปลูกคือเหลืองจันท์เนี่ยตัวเด่นของเรา กับมัจฉานุดอกสีขาวเนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่เป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดตราดนี่ตอนนี้เราเสนอชื่อไปแล้ว แล้วจุดเด่นของกลุ่มของเราเนี่ยคือการเลี้ยงในสวนผลไม้ คือทั่วไปเนี่ยฟาร์มกล้วยไม้เนี่ยมีเยอะแยะใครก็เห็นใครก็เลี้ยงทำไมแต่ของเราไม่ใช่อย่างนั้นของเราเป็นกล้วยไม้ที่อยู่ในสวนผลไม้สวนเงาะสวนทุเรียนเรามีเวลาว่างๆเราเอากล้วยไม้ไปแปะตามสวนผลไม้ อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่เราซื้อมาจาก ในฟาร์มในอะไรพวกนี้แต่เป็นพันธุ์แท้ที่สามารถที่จะงอกในสวนได้เพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้กับอีกจุดหนึ่งที่ทางกลุ่มเราสามารถ ทำได้ก็คือการเพาะเม็ดโดยที่ไม่ต้องส่งแลบ คือเม็ดเนี่ยเอาเม็ดไป เอาตัวผู้ตัวเมียมาผสมพันธุ์กันเกิดเป็นเม็ดกล้วยไม้ขึ้นมาซึ่งในเม็ดในหนึ่งฝักเนี่ยมีเม็ดกล้วยไม้อยู่เป็นหลายหมื่นต้น เราเอาไปเคาะเอาไปใส่ฟอกกี้ฉีดตามต้นเงาะซึ่งเป็นอุณหภูมิความชื้นสภาพแวดล้อมเหมาะกับมันที่เป็นกล้วยไม้บ้านเราอยู่แล้วมันเกิดงอกขึ้นมา3 ปี 4 ปีมันงอกขึ้นมาเราสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์หรือเอาไปขายต่อได้ นี่คือจุดเด่นโดยไม่ต้องใช้แลบแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าได้ปริมาณที่น้อยแต่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ทุกชนิดไหมคะที่ทำ
ก็ตอนนี้เราก็ทดลองอยู่มีเหลืองจันท์มีมัจฉา นี่ 2-3 อย่างนี้ที่มันเป็นกล้วยไม้ถิ่นๆแต่ตัวอื่นก็มีอายเลศช้างกะก็งอกก็เห็นอยู่แต่ยังไม่ได้ทดลองทำครับผม
ค่ะแล้วต้นไม้ที่เขานิยมเล่นแล้วก็นำไปประกวดเนี่ยมันมีกี่ชนิดอะคะ
กล้วยไม้ที่ประกวดกันเนี่ยมันมีเยอะมากต้องบอกว่ามี
ของจังหวัดตราด
ของจังหวัดตราดก็มีกล้วยไม้พันธุ์แท้ซึ่งมีมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นกุหลาบกระเป๋าเปิด ไอเลศ เรื่องดอกมะเขือช้างกะเหลืองจันท์ มีเยอะครับซึ่งพันธุ์แท้เนี่ยจริงๆเวลาประกวดเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งคือ มันหาดูยาก ที่กล้วยไม้พันธุ์แท้ที่จะมาบานเนี่ยแล้วมันดูตามงานประกวดถึงจะได้เจอหรือไม่ก็ต้องไปเดินเข้าป่าซึ่งก็โอกาสยากที่จะไปเจอตอนที่มันดอกบานพอดี
อืมค่ะแล้วทิศทางของกล้วยไม้ในจังหวัดตราดน่ะมันจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไหมคะ
มีทิศทางในการพัฒนาก็คือการจัดงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดครั้งที่2เนี่ยมันเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักกล้วยไม้มากขึ้นซึ่งทำให้คนรู้จักคนเล่นกล้วยไม้ก็จะรู้จักซื้อกล้วยไม้มากขึ้นทำให้ช่องทางในการผลิตเพื่อจำหน่ายเนี่ยมันก็กระจายตัวเพิ่มขึ้นมันก็มีโอกาสที่พัฒนาไป ในทางที่ดีขึ้น
ค่ะแล้วผลตอบรับจากการจัดงานของปีที่แล้วอะคะ
ปีที่แล้วถือว่าเราจัดงานเล็กๆแต่ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งในด้านที่มีคนส่งกล้วยไม้เข้าประกวดเป็นจำนวนมาก ทั้งจำนวนผู้คนที่เข้ามาเดินในงานมาชมกล้วยไม้ที่เข้ามาประกวด ทั้งการตอบสนองการตอบรับจากบูธที่ขายกล้วยไม้เอากล้วยไม้มาขายก็บอกขายดีอย่างนี้ทำให้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ